เดี๋ยวเราจะเดินตามทาง น้ำไปเรื่อยๆนะครับ จุดมุ่งหมายวันนี้ไม่มีจุดมุ่งหมายครับ ไปถึงที่ไหน เหนื่อยที่ไหนพักที่นั่นต้องกลับที่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะพาทุกคน มาเที่ยว เที่ยวไหน เที่ยวที่บ้านผมเองครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งวันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันตั้งแต่สมัยเรียนประถม นะครับแทนมาดูครับคนนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปนะครับสองคนนะครับ จะไปดูกันว่า ฝายที่เราทำวันนี้นะครับ มันพังหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไปด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราต้องฝ่าดงมันนะครับออกไป นะครับ
Okay.
สูงท่วมหัวแล้วนะครับผม วันนี้เป็น adventure ครั้งแรก กับกล้องใหม่ ทุกครั้งที่มา <laughs> จะเป็นกล้องโทรศัพท์แต่นี้ เรา ได้งบสนับสนุน <laughs> ไม่ใช่ สนับสนุนเอง เดี๋ยวเราจะเดินตามทาง น้ำไปเรื่อยๆนะครับ จุดมุ่งหมายวันนี้ไม่มีจุดมุ่งหมายครับ ไปถึงที่ไหน เหนื่อยที่ไหนพักที่นั่นต้องกลับที่ ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณหลายกิโลเมตร ครับจะบอกว่าตอนนี้เรามาถึงตรงที่บริเวณเราทำฝายเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับข้างๆสองข้างทางนะครับจะเป็นป่าไม้นะครับแล้วก็มีลำธารน้ำตกเล็กๆนะครับ อยู่ระหว่างช่วงของธารน้ำนะครับ ซึ่ง เราจะมองเห็นรอบๆนะครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นธารน้ำตกนะครับเล็กเล็กๆขนาดหนึ่งนะครับซึ่งน้ำก็ไม่ได้มากอะไรนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าพื้นที่บริเวณนี้สวยมากๆนะครับผมประกอบกับน้ำที่เย็นฉ่ำนะครับ จึงเหมาะแก่การที่เราจะมาพักผ่อนนะครับซึ่งการพักผ่อนนี้แนะนำว่าให้เรามาถ่ายรูปหรือว่าทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ควรที่จะนำเอาอะไรขึ้นมานะครับ ก็ประมาณคือแบบว่าให้เราเดินเที่ยวตาม น้ำตกเล็กๆแห่งนี้นะครับหรือว่านั่งรับประทานอาหารนะครับไม่แนะนำให้เอา สัมภาระขึ้นมาเยอะนะครับผม บริเวณดังกล่าวนี้นะครับจะประกอบไปด้วย เฟิร์นกล้วยไม้ นะครับแล้วก็ตะไคร่น้ำขนาดเล็กนะครับหรือว่าแม้กระทั่งไลเคนนะครับที่เกาะตามกิ่งไม้นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับบริเวณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าเรามาเที่ยวแล้วนะครับก็ช่วยกันรักษานะครับเพื่อที่จะให้เขาอยู่คู่กับเราไปตลอดนะครับ
ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ จะเจอกับน้ำตกสวยๆแบบนี้นะครับ กับคนหล่อๆ <laughs> ก็ บรรยากาศดีครับผมอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็อยากให้ทุ่งสบกเนี่ยคู่กับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ตลอดไปครับ ไม่อยากให้สิ่งอื่นสิ่งใดนะครับ เข้ามารบกวนนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็ ฝากทุกคนนะครับช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผม
น้ำตกเล็กๆแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านทุ่งสบกนะครับตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นเนื้อที่ที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่10นะครับเป็นพื้นที่ทางถ้าบอกว่าเราขึ้นมานะครับก็ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่า ถ้าเราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราพยายามที่จะหาแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อมา support หมู่บ้านของเรานะครับจริงๆแล้ว เราก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเราพยายามที่จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมี การดูถึงอย่างเช่นถ้าเจอใยแมงมุมนะครับเราก็จะพยายามที่จะลอดช่องนะครับไม่ไปทำลายเขานั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครมาเที่ยวนะครับพยายามช่วยกันรักษานิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วจะทำอะไรก็ตามนะครับโดยไม่เคารพกฎกติกานะครับ
สวัสดีครับทุกคน เหนื่อยแล้วนะครับผม ที่ไหน คือที่บ้านผมเองครับผม ห่างจากบ้านผมประมาณ3กิโล4กิโลเมตรนะครับมาทางเขาใหญ่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ด้านหลังนู่น กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอครั้งถัดไปนะครับผมยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นะครับ เมื่อเรามาถึงจุดๆหนึ่งนะครับ เราจะเห็นธารน้ำตกตรงนี้นะครับมาสูงประมาณ1เมตรนะครับโดยธารน้ำตกตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีชื่อเรียก เสียงลือนามอะไรนะครับแต่ก็เป็น สิ่งที่เราค้นพบใหม่นะครับอยู่ในบริเวณทุ่งสบกนะครับหมู่บ้านของเรานะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีธารน้ำเล็กๆนะครับก็ ถ้าใช้ GoPro หรือว่ากล้องถ่ายนะครับวิวนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะสวยมากเลยนะครับประกอบกับแสงรำไรนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับแสงรำไรนะครับเหมาะกับการ เดินนะครับเดินป่าขึ้นมานะครับแต่ที่สำคัญนะครับถ้า เราเดินมานะครับ เราก็จะไม่ได้อยู่ตามลำพังเพราะเนื่องจากว่ามีสัตว์ต่างๆเช่นยุงนะครับยังไงคุณก็อยู่นิ่งไม่ได้นะครับถ้าอยู่นิ่งปุ๊บนะครับรับรองว่าโดนกัดแล้วก็อาจเลือดหมดตัวก็ได้นะ ก็พยายามถ้าขึ้นมาก็อาจจะหาโลชั่นกันยุงหรืออะไรต่างๆทาเพื่อที่จะป้องกันยุงนะครับผม
ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปจุดไฮไลท์นะครับ ซึ่งเป็น หน้าผานะครับ สูงประมาณ 2 เมตรได้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดิน มานะครับ ต้อง ขึ้นมา ไต่หินนะครับ ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนเรากำลังตามมาข้างหลังนะครับ
ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูไฮไลท์สุดท้ายนั่นก็คือน้ำตกที่มีขนาดความสูง 2 เมตรครับผมซึ่งน้ำตกบริเวณนี้นะครับก็จะมีลักษณะใสนะครับเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่ง ใครมาถึงจุดตรงนี้นะครับก็จะ ได้สัมผัสถึง ละอองน้ำนะครับขนาดเล็กนะครับในบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะปิด วิดีโอนะครับนี้ไปกับน้ำตกนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกันนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เข้าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอครั้งถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไป พร้อมกับวิดีโอเหล่านี้นะครับ สวัสดีครับ